กุหลาบสวยๆนี้นะคะ มีชื่อว่า Julie Andrieu หรือ Edouard Manet นะคะ เป็นกุหลาบที่ เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ ออกดอกแบบทรงถ้วยนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ถ้ามากๆก็อาจจะ 4 นิ้วได้นะคะ ถ้าเกิดอากาศเย็นดีๆนะคะ ลักษณะดอกนะคะจะเป็นลายทางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เริ่มแรกจะเป็นสีเหลืองเยอะหน่อย แต่พอบานนานๆเข้าเขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สีเหลืองจะลดลงค่ะกลิ่นหอมปานกลางนะคะกลิ่นออกผลไม้นะคะต้นนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าก็สามารถออกดอกได้แบบนี้ก็ถือว่าให้คะแนนจาก 10 นะคะ ให้ 9 คะแนนค่ะสำหรับการบำรุงดูแลนะคะ ใส่ปุ๋ย 21 74 ได้เลยนะคะ ของยาร่านะคะ ทุกวันจันทร์ และวันศุกร์นะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะสำหรับกระถาง 10 นิ้วนะคะ แล้วก็พ่นน้ำใต้ใบบ่อยๆนะคะ เพื่อไล่ไรแดงนะคะ อันนี้ไม่ได้พ่นก็เลยเป็นไรแดงค่ะ